เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ปรับปรุงอาคารแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์เป็นอาคารที่ได้รับบริจาคจากทายาทหลวงปู่มีชัยกามฉินโท เกจิอาจารย์ของจังหวัดสุรินทร์มอบให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นอาคารสูง สาม ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง มีห้องเรียน ห้องเล่น ห้องพยาบาล ห้องสื่อการเรียนการสอน ห้องฝึกอาชีพ ห้องฝึกการสื่อสาร และห้องกายภาพบำบัด ชั้น สอง มีห้องพักเด็กพิการทางสติปัญญาเพศหญิง และชั้น สาม เป็นห้องฝึกสมาธิ และห้องพักเด็กพิการทางสติปัญญาชาย เน้นการเสริมสร้างความสามารถแก่ผู้พิการทางสติปัญญา ทางด้านวิชาการและด้านร่างกาย เน้นกิจกรรมสร้างสรรค์จินตนาการและฝึกสมาธิ เช่น วาดรูปและระบายสี และใช้นิ้วมือหยิบจับสิ่งของเป็นการสร้างสมรรถภาพกล้ามเนื้อมัดเล็ก ปัจจุบันมีผู้พิการทางสติปัญญาอายุตั้งแต่ สิบหกถึงสามสิบ ปี เข้ารับการพัฒนาและฝึกทักษะในศูนย์ สี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้มีอยู่ประจำจำนวน สิบเจ็ด คน ภายในศูนย์มีร้านปัญญาคาเฟ่ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่ผู้พิการทางสติปัญญา จำหน่ายชากาแฟและขนมเบเกอรี่ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นองค์กรสาธารณกุศล ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า มีภารกิจส่งเสริมฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้พิการทางสติปัญญา ให้ช่วยเหลือตนเองได้ไม่เป็นภาระครอบครัวและสังคม ปัจจุบันมูลนิธิมีศูนย์ดูแลผู้พิการทางสติปัญญารวมจำนวน สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ